ก่อนที่เราส่งมอบรถให้กับลูกค้าเราทำอะไรบ้าง อะไรอะไรที่ไม่ดีเราเปลี่ยนให้หมดลองมาดูนี่ของลูกค้าเก่ามามีรอยแตก ระเบิดศูนย์ให้เลยนะครับ ตัวนี้ใหม่กริบเลยนี่ไม่มีรอยแตกไม่มีอะไรนะครับแล้วก็สปาทำความสะอาด แล้วก็แว็กให้หนังมีประสิทธิภาพความเงางามนะครับ นี่คือแบบขาวขาวใสนะเราแถมจอ Android ให้ลูกค้าด้วย นอกจากภายในที่เป็นสปาเบาะแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นสปาบนพื้นผิว ทีนี้เนี่ยเวลาเราขัดสีเนี่ยเราสปาประมาณ 5 ขั้นตอนก็คือจะต้องมีขัดหยาบ ลบคราบขี้ไคลขัดสีปกติ ชักเงาแล้วก็เคลือบ ฉะนั้นเนี่ยออกมาเงาแวบทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้นี่ก็คือแบบมียี่ห้อหมดนะครับ คือยี่ห้อของเขาโดยตรงหมดทุกอย่าง ไฟหน้าเราก็ขัดให้นะ ขัดแล้วก็เคลือบให้ใหม่นี้เหมือนใหม่เลย ก็คร่าวๆประมาณนี้ เรียกว่าสปานอกในก่อนรับรถเดี๋ยวเรามีอบโอโซนิกหอมสบายฆ่าเชื้อโรคทุกอย่างลูกค้ารับสบายใจครับ ใช้กันยาวรถทุกคันก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ให้คันนี้เปลี่ยนที่ศูนย์เรียบร้อยมาหมดแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ารับเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าลูกค้ารับรถเป็นไง bye